สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ Teddy Auto Sale ด้วยนะครับ และนี่คือรายการ Teddy หมีมีเรื่อง พบกันทุกวันพฤหัสบดีเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ กับผม Teddy บิวเจ้าเก่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางติดต่อ Teddy มีหลากหลายช่องทางมากเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ วันนี้นะครับใครหลายคนนะครับอยากได้รถ MPV นะครับที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป วันนี้นะครับผมอยู่กับ Honda Odyssey Absolute EX eHHEV นะครับ ครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ Honda Absolute EX eHHEV นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Generation ที่ 5 แล้วนะครับ ใครหลายคนเคยใช้รุ่นก่อนๆนะครับ มาวันนี้ผมต้องบอกนะครับว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียว และที่สำคัญตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 2.0 ลิตรนะครับที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับถึง 145 แรงม้านะครับและตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 2 ตัวนะครับและแรงบิดตัวนี้สามารถรีดได้ถึงสูงสุดถึง 400 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับใครหลายคนบอกว่าอยากได้รถที่เป็น MPV นะครับตัวนี้นะครับตอบโจทย์มากๆ และเครื่องยนต์ก็ดีด้วยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้เนี่ยสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 20 กิโลลิตรเลยทีเดียว นอกจากเครื่องยนต์นะครับมอเตอร์ไฟฟ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะครับขออนุญาตเริ่มที่ตัวเส้นสายของรถคันนี้ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยโครเมียมนะฮะโอ้โหมาพร้อมกับความเรียบหรูนะครับตัดด้วยโทนดำ piano black แบบนี้นะฮะเส้นสายมากันแบบนี้เลยนะครับรับกับไฟหน้าแบบนี้นะครับด้านล่างก็ยังมีในส่วนของ side skirt ด้านล่างนะครับที่ตกแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้ถือว่าตกแต่งได้เฉียบมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะเลยทีเดียวนะครับได้ความเรียบหรูแล้วก็ดุดันเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันถึง 4 จุดนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าด้วยนะครับ ในส่วนของไฟกันบ้างนะครับในส่วนของไฟหน้ามาพร้อมอะไรยังไงบ้างนะครับไฟหน้านะครับ แบ่ง part แบบนี้นะครับ part ด้านบนนะครับในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นไฟหน้าที่เป็น LED นะครับด้านล่างตรงนี้ใหญ่ๆแบบนี้จะเป็นในส่วนของ daytime running light นะครับและตรงนี้นะครับไฮไลท์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับตัวนี้จะมีในส่วนของ cornering light ด้วยไฟเล็กๆแบบนี้นะครับอันนี้ในส่วนของชุดไฟหน้ายังไม่หมดนะครับชุดไฟหน้ายังพร้อมๆกับในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างนะที่เป็นในส่วนของ โคมนะฮะในส่วนของหลอดนะครับโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับเรียงเม็ดแบบ 4-5 เม็ดแบบนี้เลยนะครับเป็นไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับรับกับด้านบนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอันนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับโอเคครับไหลมาในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับในด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับที่ต้องบอกนะว่าเป็นล้อโทนดำที่ตัดกับตัวรถแล้วก็ดูความสปอร์ตดุดันมากๆเลยส่วนตัวเนี่ยผมก็ใช้รถที่เป็นล้อขอบดำล้อลงดำแบบนี้บอกนะว่า สุดจริงๆสุดจริงๆเท่มากๆนะฮะแล้วก็นี่ส่วนของด้านข้างด้านตรงนี้นะฮะประตูด้านข้างนะครับใครหลายคนเห็นคันนี้ครั้งแรกนะโอเคคันนี้ครั้งแรกเนี่ยก็ตกใจเฮ้ยเป็นชุดแต่งหรือเปล่าไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่ตกแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับรับกับด้านหน้าที่เป็นโครเมียมนะเส้นสายตามลงมานะครับตกแต่งเป็น side skirt แบบนี้ เฟี้ยวมากๆเลยนะฮะ และตัวนี้นะครับรถคันนี้นะครับยังคงเป็นรถที่มาพร้อมกับกุญแจ keyless เช่นเดิมนะครับเช่นเดิมนะครับเราสอดกุญแจไปแบบนี้นะครับสอดมือไปแบบนี้ประตูก็จะสามารถเปิดได้ นะครับล็อกรถก็กดไปแบบนี้ นี่ในส่วนของรีโมทนะครับรีโมทนี่ให้ดูรีโมท นะครับก็ยังมีส่วนของปลดล็อกนะครับเปิดล็อกนะครับเปิดประตูสไลด์ข้างซ้ายขวาแล้วก็ในส่วนของตัวนี้มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าแล้วอีกไฮไลท์หนึ่งของรถรุ่นนี้ที่เปลี่ยนเพิ่มเติมไปตรงนี้ครับใครหลายคนเห็นไฟที่วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเอามือแช่ค้างไว้นะครับแล้วก็ปาด นี่ สามารถเปิดได้แบบนี้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสนะครับยิ่งช่วงนี้เป็นยุค New Normal นะครับไม่อยากสัมผัสนะครับแค่ปาดแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับบางทีเราไปเดินซื้อของตามห้างสรรพสินค้านะครับกลับมาที่รถนะครับกุญแจเราอยู่ในกระเป๋านะครับเราเดินมาที่ตัวรถบางทีถ้าใกล้รถเนี่ยเซ็นเซอร์มันทำงานเราก็เอามือมาวางแบบนี้แล้วก็ปาดนะครับวิธีการปาดเนี่ยก็คือตัวนี้จะมีขีดไฟนะครับให้ไฟมันขีดมันขึ้นมาเต็มก่อนนะครับแล้วก็ซ้ายไปขวาอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถทำตอนที่เราสามารถปิดรถได้เหมือนกันนะครับมันค่อนข้างนิดนึง นี่แบบนี้ ถือว่าค่อนข้างที่ตอบโจทย์มากเลยนะครับในยุคนี้นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตไหลกันต่อนะครับด้านข้างเลยครับ ด้านหลังเลยด้านหลังโอเค ด้านหลังนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเส้นสายของโครเมียมด้านนั้นนะครับรับกับตรงนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ไปจากเดิมเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมนะครับ นี่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดเหมือนกันนะครับ และไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับไฟเบรกที่เป็นโคมแดงขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งเช่นกันนะครับและไฮไลท์ของตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็จะมาพร้อมกับโลโก้ที่เขียนว่า EHEV นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Honda เขานะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับฝาท้ายที่เป็นระบบไฟฟ้าและมาพร้อมกับ kick sensor ด้วย นี่ เยี่ยมยอดไปเลยนะฮะ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะครับหรือเราจะปิดจากรีโมทก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยครับนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับห้องสัมภาระขนาดกว้างเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับวางกระเป๋าขนาด20 นิ้วเนี่ยได้หลายใบเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าอยากจะวางได้มากขึ้นนะเราก็สามารถพับเบาะแบบนี้ นี่ พับเบาะเก็บเบาะแบบนี้ นะครับ ด้านหลังเราก็จะสามารถวางได้มากขึ้นนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องมองว่าถ้าวางได้มากขึ้นแบบนี้เราก็สามารถเดินทางกันได้แค่4ท่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดคิดนะครับตรงนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับก็จะเป็นในส่วนของปั๊มลมไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกใช้งานเรื่องของการจำแบตนะครับเรามีในส่วนของ Roadside Assistance ให้ด้วยนะครับติดต่อมาหาเราได้เช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะตัวนี้ก็เวลาพับเบาะคืนก็ประมาณนี้นี่ดึงปุ๊บ แบบนี้เลย นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้โดยสารกันถึง7คนนะครับแล้วก็วางกระโปรงกระเป๋ากันไปเอาละประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารกันบ้างโอเคครับมาในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปเราขออนุญาตพูดกันนิดนึงนะครับรถคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้ไม่สูงจนเกินไปไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับสามารถโดยสารกันได้แบบง่ายๆแล้วก็ขับกันได้แบบคล่องๆนะครับเพราะบางคนบอกว่าต้องการซื้อรถที่ไม่ใหญ่จนเกินไปขับเข้าห้างได้ไหมตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับแล้วบางบ้านนะครับมีผู้สูงอายุตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่า step บันไดนะครับคุณผู้ชมดู เห็นไหมความสูงไม่สูงจนเกินไปไม่สูงจากพื้นจนเกินไปถ้าเป็นรถตู้บางรุ่นเนี่ยนะครับมันต้องขึ้นไปอีก step หนึ่งตัวนี้แค่ step เดียวแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับจับแบบนี้ทิ้งตูดลงไปได้เลย <laughs> ทิ้งก้นลงไปได้เลยอะไรประมาณนี้แล้วตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับเบาะที่สามารถปรับได้หลายทิศทางเลยนะครับ นี่ตัวนี้สามารถเลื่อนหน้านะครับเลื่อนหน้านะครับเลื่อนหลัง เนี่ยถ้าเลื่อนหลังรู้สึกว่าติดแล้วใช่ไหมมันสามารถขยับข้างได้ นี่ขยับข้างแบบนี้นะครับเราถอยได้อีกเพื่อหลบอะไรหลบซุ้มล้อตรงนี้นะครับเผื่ออยากยืดขาอย่างผมสูง174เห็นไหมเรายืดขาได้สุดๆยาวๆเลยอยากเอนเบาะปรับเอนเบาะไป ปึ๊บนี่ ปรับเอนเบาะไปนะครับตรงนี้มันติดด้านหลังนะฮะเราสามารถปรับได้อีกกว่านี้นะแล้วก็นะฮะตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราเอนแบบนี้ เราอยากจะลุกขึ้นมาแต่เราไม่อยากลุกมาทั้งตัวนะครับปรับมาแบบนี้ เห็นไหมตรงนี้มันจะมีปุ่ม นะครับการปรับแบบนี้ ตรงนี้นี่ให้เห็นภาพการปรับแบบนี้เห็นไหม อยู่ด้านข้างแบบนี้ คือเราไม่อยากลุกมาทั้งตัวไงเราอยากลุกมาแค่นี้แล้วก็ลุกมาประมาณนี้ได้ นะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์นะตอบโจทย์ใครหลายคนเลยบางบ้านมีลูกเล็กนะครับต้องการติดคาร์ซีทจากด้านหน้านะครับเราก็ไม่ถูกโอบรัดพนักแขนยกพนักแขนลงขึ้นลงได้หมดนะครับไม่ถูกโอบรัดนะครับหรือบางบ้านมีผู้ใหญ่ไซส์ใหญ่มาก king size ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันนะครับโอเค ปรับอีกรอบหนึ่งให้ดูให้เห็นภาพชัดๆนะครับแล้วยังมาพร้อมกับตัวรองน่องด้วย นี่รองน่องแบบนี้ รองน่อง นี่ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมจะลองสาธิตกันแบบปรับให้แบบสุดๆให้ดูนะครับแต่ขออนุญาตเก็บเบาะแป๊บหนึ่ง จริงๆอยากให้ดูภาพก็ได้ประมาณนี้ นะครับถ้าเราแบบเก็บเบาะลงไปใช่ไหมเราก็สามารถถอยได้หลุดซุ้มล้อไปเลยนะประมาณนั้นเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังกันบ้าง นะก่อนที่เราจะพับเบาะด้านหลังตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับอย่างที่ผมบอกผมสูง 174 headroom legroom นะครับ ถือว่า นั่งไม่อึดอัดนะครับเรายังเอนเบาะได้อีกนะ อ๋อนี่สุดแล้วสุดแล้วโอเคบางคนอยากนั่งหลังตรงก็ปรับแบบนี้บางคนอยากปรับเอนนะครับเราก็ยังปรับได้อีกนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่วางแก้วค่อนข้างเยอะมีหลายจุดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังมาพร้อมกับ power outlet นะครับ12 โวลต์นะครับ180 วัตต์เราสามารถชาร์จแบตได้นะฮะ ตรงนี้เหนือศีรษะก็จะมีในส่วนของปรับแอร์นะครับ ปรับไฟได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะครับ ดีมากๆเอาล่ะเดี๋ยวผมลองขออนุญาตย้อนไปอีกรอบหนึ่งคือจะลองปรับตรงนี้แล้วจะถอยตรงนี้ให้ดูด้วยว่า สามารถนั่งโดยสารกันแบบ กว้างๆกันแบบไหนได้ดีบ้างนะฮะเดี๋ยวลองทำให้ดูโอเคนะครับบอกประมาณนี้นะครับใครมีข้อมูลสักถามนะทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมติดต่อหาแอดมินได้เลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นข้อมูลไว้ให้นะครับ นี่ฮะสมมุติว่าเราหลบซุ้มล้อขนาดนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะผมสามารถยืดได้ถึงยาวๆเลยนะแล้วก็สามารถปรับเอนนอนได้เกือบ180 องศาเลยเห็นไหม นี่ ปรับหลองนองซะหน่อย เห็นไหมครับคุณผู้ชม ดีมากๆเลยนะ คืออยากเดินทางกันแค่4ท่านเนี่ยแล้วอยากนอนกันยาวๆอ่ะแล้วของก็แบบอยากพับเรียบไปตัวนี้ตอบโจทย์เลยเห็นไหม นี่กลับมาแบบนี้ โอเค ถือว่ารถรุ่นนี้นะฮะอาจจะตอบโจทย์ใครหลายคนนะฮะแล้วที่สำคัญตัวนี้ <laughs> เน้นเลยว่ารุ่นนี้ที่วางแก้วเยอะมากนะครับนับตามเบาะตามจำนวนคนเนี่ยวางแก้วได้หลายจุดเลยนี่ก็มีนี่ก็มีด้านข้างก็มี นะครับเอาล่ะนี่คือห้องโดยสารตอนหลังเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปนะครับรถคันนี้นะครับเบาะคู่หน้านะครับยังเป็นในส่วนของเบาะปรับแบบไฟฟ้านะครับเอนหน้าเอนหลังนะครับยกก้นได้นะครับและตัวนี้นะเบาะรุ่นนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับเบาะอุ่นเบาะเย็นได้ด้วยนะครับตรงนี้จะมีปุ่มอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกออโต้ทั้ง4บานนะครับ โอเค เริ่มแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับด้านขวามือของผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับแผงพวกนี้นะครับจะอยู่บนคอนโซลหรือบนแผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับแต่ว่าเขาปรับให้มาอยู่ทางด้านนี้นะครับเพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับ พวกโฮเบรกนะครับเบรกมือไฟฟ้าเปิดฝาท้ายนะครับการลื่นไถล นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Honda Sensing ก็จะมีในส่วนของ Lane Keeping นะครับในส่วนของระบบช่วยเบรกทางด้านหน้าก็มีเหมือนกันนะครับเปิดฝาท้ายเปิดฝาข้างด้านข้างจะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับโอเค สามารถเปิดล็อกปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มาพร้อมกับ Parking Assist รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลัง 4 จุด นะครับ โอเคครับ แล้วก็ Eco นะครับ เราสามารถปรับโหมด Eco ได้จากตรงนี้เหมือนกัน นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ให้ความสำคัญกับการโดยสารนะครับ เรื่องของการวาง ส่วนของแก้วอย่างที่ผมบอก แก้วรุ่นนี้มีช่องวางเยอะมาก ตรงนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมนี่ก็มีนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพนักแขนนะครับเราสามารถยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วเหมือนกัน ที่วางแก้วอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่พออีกเราก็ดันขึ้นมาจะได้วางแก้วสะดวกนะครับ โอเค แล้วผมลองสตาร์ทรถดูบ้างนะครับว่า หน้าจอเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ในส่วนของพวงมาลัยเริ่มที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของการปรับ Entertainment ต่างๆ การรับสายโทรเข้าโทรออก การปรับ volume นะครับของตัวจอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ขนาดประมาณ 10 นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับจะเป็นในส่วนของปรับในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบขับเคลื่อนนำร่องแบบแปรผันนะครับ สามารถแบบเบรกได้เหมือนกัน ตัวนี้คันหน้าขับยังไง คันหลังขับยังไงเบรกตามเหมือนกัน ตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของคุมพวงมาลัยนะครับ ล็อกตัวเลนให้อยู่ในรถ ล็อกตัวรถให้อยู่ในเลนก็มีเหมือนกันนะครับ คุมว่าจะให้ห่าง 150 40 อะไรอย่างเงี้ย ปรับได้เหมือนกันจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก้านด้านขวามือจะเป็นในส่วนของการปรับไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็สามารถปรับเป็นออโต้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะปรับสุดเลยก็ได้ แล้วก็มีในส่วนของตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ปรับที่ปัดน้ำฝนนะครับผลักนะครับผลักออกนะครับ จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับผลักเข้าหาก็จะเป็นของด้านหน้านะครับ ปรับปัดขึ้นปรับลงปรับระดับได้เหมือนกันอยู่จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับด้านซ้ายเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการปรับทิปของตัวรถนะครับ กดค้างไปจะเป็นการ reset นะครับ แล้วก็ปรับมาตรวัดเรืองแสงต่างๆนะครับ ในส่วนของมาตรวัดกันบ้างนะครับ มาตรวัดตัวนี้เป็นรถไฮบริดนะครับ ก็จะมีในส่วนของเกจวัดรอบของไฮบริดนะครับ ว่าอยู่ในช่วงสถานะชาร์จ ขับเคลื่อนแบบไหน power สามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจอบ้างนะครับ ตัวจอนะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาดใหญ่ มันมัลติมีเดียขนาดใหญ่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ต้องรออนาคตเลยว่าจะมีการสามารถ swap เป็น อังกฤษได้ไหมนะครับ หรือมีระบบปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า แล้วตอนนี้มาพร้อมกับระบบ Apple CarPlay สามารถใช้งาน Apple CarPlay ได้เหมือนกันนะครับ นี่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ข้อสังเขปนะครับคลื่นวิทยุตัวนี้อาจจะไม่สูงจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นคลื่นจากต่างประเทศเลยนะครับรองรับได้สูงสุดไม่เกิน 95 นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ ตกแต่งมาสวยงามมากๆนะครับ การวางแอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นการแผงแดชบอร์ดของการปรับในส่วนของแอร์นะครับ เกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับได้เหมือนกันนะครับ ด้านล่างนะครับ มีช่องเสียบ HDMI ช่องเสียบ USB นะครับ power outlet นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับให้เป็นโหมด EV นะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ช่องเก็บของสัมภาระต่างๆนะครับ ก็ เขาเดินสายในส่วนของ USB ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าใครมี entertainment ต่างๆ แล้วก็มาเสียบจากตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับ เหนือศีรษะผมมีอะไรบ้าง เหนือศีรษะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่องเก็บแว่นตา แล้วก็เขาก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นกระจกเล็กๆนะครับ เผื่อว่าไว้มองผู้โดยสารตอนหลังมองลูกมองหลานได้จากตรงนี้นะฮะ เพราะว่าบางทีเรามองตรงนี้มองไม่เห็นเรามองตรงนี้ได้ เห็นทั้งคันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟ LED นะครับ เปิดปิดแบบนี้นะฮะ เห็นทั้งคันนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีอ๋อโอเค มีไฟเหมือนกันนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการแต่งหน้านะครับ <laughs> บนรถตัวนี้ก็จะมีไฟให้เหมือนกัน แต่เป็นไฟสีส้มๆเนาะจะไม่ใช่ LED ขาวนะครับ เอาล่ะครับ ประมาณนี้เลยครับผมนอกจากนี้นะฮะในส่วนของระบบ safety อื่นนะมีคนถามมาจาก inbox ถามมานะครับ ว่าระบบ safety รถนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของระบบรุ่นนี้นะก็คือเรียกว่าระบบ Honda Sensing นะครับก็จะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับระบบ Lane Keeping ระบบช่วยเบรกทางด้านหน้านะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกระจกด้านข้าง ก็คือระบบ BSM หรือว่า Blind Spot Monitor นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับตัวนี้เนี่ยนะครับเรียนว่า ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับรถรุ่นนี้คือฟังก์ชันมาครบครบนะครับระบบมัลติมีเดียก็พร้อมนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ใครกำลังหารถ MPV นะครับที่ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับสามารถตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ผมเรียนว่าตัวนี้ค่อนข้างที่ work มากๆนะครับเอาละครับประมาณนี้นะครับ สรุปเลยครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับใครที่ต้องการรถ MPV ที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ขนาดใช้งานประมาณนี้ แล้วก็สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ผมเรียนตรงๆว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับและที่สำคัญราคาเร้าใจอยากรู้ว่าเป็นยังไง ติดต่อมาหาเราได้เลย ช่องทางติดต่อ TEDDY มีหลากหลายช่องทางมากเลยเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line @YouTube IG เว็บไซต์หรือจะเป็น 4 สาขา 4 ที่โทรมาหาเราได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นรามอินทราวิภาวดีบางนาแล้วก็พระราม 2 4 สาขา4ที่พร้อมศูนย์บริการในตัวด้วยนะครับและที่สำคัญออกรถกับเราอุ่นใจได้ในระยะยาว เรามีหลังการขายชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญเรามีroadside assistance ดูแลคุณ 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีด้วย เช่นเดียวกันนะครับใครกำลังหารถรุ่นไหนก็ทักมาได้เหมือนกันอยากดูรุ่นนู้นรุ่นนี้ทักมาหามาถามกันก่อน อย่าเพิ่งหนีไปไหนครับเอาละครับวันนี้ผมและทีมงาน TEDDY ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันทุกวันพฤหัสบดีเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับ และนี่คือรายการ TEDDY หมีมีเรื่องเราพบกันนะครับ สวัสดีครับ